ขอต้อนรับเข้าสู่ หลอนไทยแลนด์ ผีเมียงู พ่อใหญ่หนูมัคคนายกประจำวัดโนนมะค่า หูแกไม่ค่อยได้ยินถ้าใครพูดเสียงไม่ดังพอแกก็จะตอบไปอีกแบบ แต่ถึงยังไงแกก็ยังมีใจไปช่วยเหลืองานวัดงานวาเป็นประจำไม่ได้ขาด จนทางวัดได้แต่งตั้งให้แกเป็นมัคคนายก
ค่อยๆเอาสี่สิบมาครึ่งขวดเร็ว
แหมพ่อใหญ่หนู แต่เช้าเลยนะ วันนี้แต่งตัวหล่อจะไปไหนเหรอจ๊ะ
อ๋อใช่ใช่ ฮะว่าไงนะพูดดังๆนะไม่เคยได้ยิน
หนูถามว่า แต่งตัวหล่อจะไปไหนเหรอจ๊ะ
ฮะ ไปวัดอืมอืมหลวงพ่อให้ไปหาวันนี้มีงาน
อ้าว จะไปวัดยังแวะมาถอนอีก เดี๋ยวหลวงพ่อก็ว่าเอาหรอก
อืม ไม่ว่าหรอก เสียงจะได้ดีๆ
ทั้งปีแหละ
อ้าว พ่อใหญ่หนู ก่อนอื่นนั้นผู้ใหญ่สัญญา ขอกล่าวคำว่า สวัสดีหนึ่งครั้ง
หวัดดีหวัดดีผู้ใจ
พ่อใหญ่หนูมาแต่เช้าก็ดีแล้ว จะได้มาประชุมกันว่างานวัดปีนี้เราจะเอาอะไร มาสร้างความบันเทิงให้หมู่บ้านของเรา
อืมอืม ก็ดีอยู่นะลูกเคยใช้มันบอกว่าเครื่องนี้ใช้ดีอยู่ดีกว่าตัวก่อนเนี่ยอ่านั่นนั่นเปิดเปิดเปิดสองที่สามที่พังจ่อย
อ้าว คนละบันเทิงคนละเรื่องเดียวกันและพ่อใหญ่หนู เออเอาเอา ดีก็ดี ชีวิตสายันนั้นเศร้าหนักหนา
เออดีดีไปซื้อเลยนะ
ยังไม่จบอีก
งานประจำปีวัดบ้านเราปีนี้ ต้องจัดให้สมกับเป็นหมู่บ้านพัฒนาดีเด่นสองปีซ้อน อย่าให้เสียชื่อเชียวนา นี่ก็ใกล้ถึงวันแล้วผู้ใหญ่สัญญามีอะไรเสนอแนะเพิ่มเติมไหมล่ะ
ก่อนอื่นนั้น กระผมใคร่อยากจะขอเสนอให้มีโรงทานเพิ่มสักสองจุดเพราะมีผู้ใจบุญมาแจ้งความจำนงไว้มากมายหลายเจ้า เราจะจัดให้กินทั้งวัน กินให้อิ่มขี้แตกขี้แตนกันเลยทีเดียวเชียว
อืม ก็เข้าท่าดีนะ คาดว่าคนจะมาทำบุญกันทั้งวัน ส่วนตาหนูก็ไปจัดเตรียมซุ้มสอยดาวสาวเดือน แล้วก็จุดรับบริจาคซื้อที่ดินแล้วก็หลังคาโบสถ์หลังไม้ด้วยนะได้ได้ครับหลวงพ่อไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจะจัดเตรียมเกณฑ์พวกอสมมาช่วยครับ
แปลกดีนะ หลวงพ่อพูดครั้งเดียวพ่อใหญ่หนูก็รู้เรื่อง แต่ผมคุยกับแกที่ไรทำไมไปคนละทิศละทาง
โอ้ ตาหนูน่ะแกคุยกับหลวงพ่อบ่อยฟังไม่ค่อยได้ยินแกก็ดูปากเอาก็เข้าใจเหรอ ปีนี้มีชิงช้าสวรรค์ไหมผู้ใหญ่
ก็มีมาติดต่อลงแล้วทั้งชิงช้าม้าหมุนปาโป่งแล้วก็มีเมียงู เขาเป็นเจ้าเดียวกัน
มีเมียงูด้วย
น้องก้อยเชื่อเรื่องภพชาติประมาณว่าชาติที่แล้วเราเป็นใครอะไรเงี้ยเปล่า
ก็ห้าสิบห้าสิบนะ อาจจะมีก็ได้ พี่ณเดชน์ถามทำไมเหรอจ๊ะ
เปล่าหรอกพี่ฝันว่าชาติที่แล้วน่ะเห็นน้องก้อยเป็นลูกเจ้าเมืองมีปุ๊กปิ๊กกับปุยฝ้ายด้วยอ่ะ
โห เป็นงั้นก็ดีสิพี่ จะได้ไม่ต้องลำบากเป็นแม่ค้าเหมือนชาตินี้
พี่ว่าเป็นแบบชาตินี้ละดีแล้ว ชาติที่แล้วดูยิงๆยังไงไม่รู้อะ
แหม พวกพี่นี่ก็ฝันเหมือนกันเลยนะ วันนี้จะซื้ออะไรเหรอจ๊ะ
เอากาแฟช้องกระป๋องกับนมเปรี้ยวช้องกล่องเหมือนเดิมจ้ะ
ได้จ้ะ
แล้วพรุ่งนี้น้องก้อยไปเที่ยวงานวัดปะเนี่ย
ไปแต่คงไม่ได้เที่ยวหรอกพี่ ก้อยจะขายลูกชิ้น มีหลายอย่าง ซื้อของมาเตรียมไว้แล้ว
ดีเลยเดี๋ยวพวกพี่จะไม่กินข้าวเย็นจะไปอุดหนุนลูกชิ้นทอด
จริงๆนะ
ถึงวันงาน ชาวบ้านต่างพากันตื่นเต้นที่จะได้เที่ยวงานวัด ซึ่งหนึ่งปีมีครั้ง หมู่บ้านห่างไกลความเจริญ งานวัดประจำปีจึงมีความสำคัญ เลยไม่อยากพลาดโอกาส ปีนี้มีทั้งวงดนตรีและหนังกลางแปลง ชิงช้าสวรรค์ม้าหมุน และการแสดงโชว์เมียงู
ขายดีไหมน้องก้อย
ขายดีจ้ะพี่ เขาบอกลูกชิ้นร้านก้อยน้ำจิ้มอร่อย ทอดชุดนี้สุดท้ายหมดละ
พี่ก้อย ไปขึ้นชิงช้ากันเถอะ น่าสนุก
พี่ก็อยากขึ้นนะ พี่ณเดชน์พาไปนั่งชิงช้าหน่อย เดี๋ยวฝากร้านพี่เต๋อแป๊บนึง
โอเค โอเค รีบๆเลยมึงนะเดช
ได้เลยจ้ะ
ลมหนาวพัดผ่าน ดอกไม้บานงามสะพรั่ง ลำธารเอ่ยรินไหลหลัง สองฟ้าฝั่งสวยเย็นร่มเงา หมู่นกร้องเจยแจ้วได้ยินแล้วคลายทุกข์เศร้า
ก่อนที่ดนตรีจะทำการแสดงผู้ใหญ่บ้านก็ขึ้นกล่าวเปิดงาน ก่อนอื่นนั้น กระผมผู้ใหญ่สัญญา ขอกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติอันเป็นที่รักยิ่งของผู้ใหญ่สัญญา ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอกล่าวเปิดงานประจำปีวัดโนนมะค่าณบัดนี้ครับ
ผู้ใหญ่ ขอสายันสักหนึ่งเพลงเลยครับ
มีคนให้กระผมร้องเพลง เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ไปขออนุญาตเจ้าของเพลงเขาก่อน เดี๋ยวจะมาร้องให้ฟัง เดี๋ยวผู้ใหญ่ขอไปดูความเรียบร้อยในงานก่อน เด็กวัยรุ่นอย่ามีเรื่องชกต่อยกันนะ เที่ยวงานให้สนุก บ้านเราคนกันเองทั้งนั้น การแสดงโชว์เมียงู คือการให้หญิงสาวหน้าตาดี นุ่งน้อยห่มน้อยมาเล่นคลอเคลียกับงู โดยเปิดไฟแสงสีมืดสลัวเพื่อสร้างบรรยากาศ ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นชาวบ้านหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทั้งหลายที่อยากดูอยากชมของแปลกและมีการขายบัตรเก็บค่าเข้าชมคนละสิบบาทซึ่งก็เป็นสีสันของงานวัดตามชนบทคณะเมียงูส่วนมากก็จะไปกลุ่มเดียวกันกับชิงช้าม้าหมุนหัวหน้าก็จะไปติดต่อขอลงตามวัดที่มีการจัดงานโดยรายได้ส่วนหนึ่งทำบุญกับวัดแล้วแต่จะตกลงกันได้ แต่คืนนี้คณะเมียงูเหมือนจะมีปัญหาใหญ่ เพราะนางเอกคนสำคัญมีอาการป่วยกระทันหัน พี่เลิศ นางเอกเราไม่สบายหนักนะพี่นอนสมอยู่ที่เต็นท์น่ะเป็นไรของมันวะตอนกลางวันก็เห็นดีๆอยู่นี่ เห็นบอกว่าไปซื้อยำหอยแครงกินน่ะน่าจะท้องเสียนะพี่เป็นหนักเลยเหรอก็เอาการอยู่เหมือนกันนะพี่เข้าห้องน้ำไปหลายรอบแล้วนะบอกจะพาไปหาหมอก็ไม่ไปจากนี้ไปโรงพยาบาลก็ไกลมากซะด้วยสิ เฮ้ยเอ็งแต่งตัวเป็นสาวแล้วก็เล่นแทนไอ้ชมพู่หน่อยได้ไหมวะ โอ้โหพี่ คนดูจะได้ด่าเอาดิขอเงินคืนหมดนะสิแล้วไอ้งูตัวนั้นน่ะก็ไม่คุ้นกับผมอ่ะนั่งไปนั่งมาเกิดมันรัดเขมือบผมจะทำไงอ่ะโอ้ย เอาไงดีวะถ้าไม่ไหวจริงๆก็ต้องปิดกันแหละคืนนี้ชาวบ้านมาเที่ยวกันเยอะซะด้วยสิเดี๋ยวพี่จะเดินไปดูมันซะหน่อยครับพี่ พอหัวหน้าคณะจะเดินเข้าไปดูก็เห็นชมพู่นางเอกเมียงูมายืนเตรียมทำการแสดงแล้ว อ้าวชมพู่ไหนไอ้ดำมันบอกเธอไม่สบายหนักทำงานไม่ไหวอ่ะ
ชมพู่หายแล้วพี่
เฮ้ยโล่งอกไปทีไอ้ดำไอ้ดำพูดสกูตกอกตกใจหมด แล้วนางเอกเมียงูก็ทำหน้าที่เหมือนที่เคยทำโดยเธอไปนอนเล่นกับงูเหลือมตัวใหญ่ ท่ามกลางไฟสลัวคนดูต่างซื้อตั๋วเข้ามาชมความงามอันตื่นเต้น จนเวลาล่วงเลยหลังเที่ยงคืน ผู้คนก็เริ่มบางตา คณะเมียงูจึงเปิดแสดงเป็นรอบสุดท้าย ซึ่งลูกค้าที่ซื้อตั๋วเข้ามาชมก็มีอยู่คนเดียวก็คือพ่อใหญ่หนูหูตึงมัคคนายกของเรานั่นเอง หลังจากที่กองอำนวยการสอยดาวปิดไปแล้วแกถึงได้มีเวลาปลีกตัวมาชม เดี๋ยวจะพลาดโอกาสเพราะกว่าจะได้ดูอีกก็ต้องรอถึงปีหน้า
เมีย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 งูพิษยัง
เหลือรอบสุดท้ายแล้วลุงซื้อตั๋วได้เลยครับ
เออเออเออเดี๋ยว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 ขอดูจักหน่อยดิ
พ่อใหญ่หนูเป็นผู้โชคดีได้ดูรอบสุดท้ายและดูคนเดียวซึ่งจะเป็นรอบที่นางเอกจะโชว์พิเศษเป็นครั้งสุดท้าย ไอ้ดำปิดม่านแล้วก็เดินมาที่เต็นท์เพื่อเอาของมาเก็บ ก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นมีคนนอนห่มผ้าอยู่ที่มุมเต็นท์ ใครมันนอนอยู่ตรงนั้นวะ นั่นมันที่นอนไอ้ชมพู่นี่นะ โชว์ก็ยังไม่เสร็จ ใครวะ ด้วยความสงสัยไอ้ดำจึงเดินเข้าไปเปิดดู และมันก็ต้องตกใจแทบช็อกเพราะคนที่นอนไม่ใช่ใครชมพู่นั่นเอง แต่ทว่าเธอไม่มีลมหายใจแล้ว ชมพู่ แล้วคนที่ทำการแสดงให้พ่อใหญ่หนูดูอยู่ตอนนี้คือใคร
โอ้โห แม่ แสดงลดผลดีเถอะวะ
แล้วนางเอกเมียงูก็หายไปต่อหน้าต่อตา
คือเก่งแท้ ทำได้ไงวะ
หลังจากที่การแสดงสิ้นสุดแกก็ออกมา เป็นไงมั่งครับลุง
เออแสดงดีอยู่ดอกแต่ว่ามันทำหนักกว่าโพด
แล้วไอ้ดำก็มาแจ้งข่าวร้ายกับหัวหน้า พี่เลิศพี่เลิศไอ้ชมพู่มันเสียแล้วพี่ ตัวเริ่มแข็งแล้วนะน่าจะเสียตั้งแต่ตอนเย็นเฮ้ยอะไรของเอ็งอีกวะไอ้ดำไม่มีเรื่องจะเล่นหรือไง จริงพี่ผมเอาของไปเก็บเนี่ยเห็นคนนอนเลยไปเปิดดูผมเกือบช็อกนะพี่ เฮ้ย จริงเหรอจริงสิพี่โอ้ยเรื่องแบบนี้ผมจะมาล้อเล่นทำไมเฮ้ย แล้วใครล่ะวะที่แสดงอยู่ในนั้น กูก็ยังคุยกับมันอยู่ตอนหัวค่ำก็มันบอกหายดีแล้วจะใครล่ะพี่ก็ผีไอ้ชมพู่สิพี่ แล้วตอนนี้มันก็หายไปแล้วด้วย โอ้ชมพู่เอ้ยไม่น่าเลยนี่เองยังอุตส่าห์มาแสดงให้จนเสร็จงาน เมื่อเข้าไปดูในเต็นท์ก็เป็นจริงอย่างที่ไอ้ดำบอกถึงเธอจะเสียชีวิตไปแล้วก็ยังมาทำหน้าที่ให้ความสำราญแก่ผู้ชมจนนาทีสุดท้าย ขอได้รับความขอบคุณจากหลอนไทยแลนด์ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านประสบแต่สิ่งดีๆในชีวิต หากชื่นชอบผลงานก็ฝากกดไลค์กดติดตาม สวัสดีครับ